ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบพ้อกับผมอีกเช่นเคยนะครับกับคนหักว่าหัวใจเกษตรครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ครับ ผมก็เลยพามาเยี่ยมชม ฝูงวัวของพี่น้องเกษตรกรนะครับ วิสาหกิจโคเนื้อบ้านหนองหว้านะครับ สำหรับเช้านี้ครับเพิ่นก็ได้ ปล่อยไล่ทุ่ง ตั้งแต่เช้าเลยนะครับนี่ครับ ฝูงวัวใหญ่นะครับในหมู่บ้านนะครับ แดงนี่เป็นลูกของ ซี วาย ศูนย์เก้าหกนะครับ แต่เจ้าของฟาร์มเพิ่นบ่ได้ทำเขาไว้นะครับนี่ครับ ลูกสาว ซี วาย ศูนย์เก้าหกนะครับ นี่ก็เป็นลูก บีฟมาสเตอร์นะครับ นี่ครับ ผมว่าหน่อย ปล่อยแต่เสานะครับ นี่แม่ของเขาครับ หลายนะครับ สวยงามนะครับนี่ครับ เจ้าเนื้อนะครับเนื้อหนังมาเต็มนะครับ บีฟมัตเตอร์นะครับ นี่ก็เป็นลูกสาวของ ซี วาย ศูนย์เก้าหกนะครับเม็ดสีนี่ สีเป็นบักขามเลยนะครับ เป็นฝูงวัวใหญ่นะครับ นี่แม่ของเขาครับ การใจลูกนะครับเจ้าเนื้อนะครับบีฟมาสเตอร์นะครับ ว่าไล่ทุ่งของ พี่น้องเกษตรกรนะครับ สวยงามนะครับฝูงบีฟมาสเตอร์นะครับ เพศผู้นะครับ เจ้าของเพิ่นกำลัง นี่ครับน้ำน้ำเต็มเลยนะครับท่านผู้ชมครับน้ำเต็มเลย ครับท้ายคลิปนี้ครับผมก็ขอขอบคุณนะครับผู้ รับชมนะครับทุกคนทุกท่านนะครับ ขอมีร่างกายแข็งแรงสุขภาพแข็งแรงนะครับท้ายคลิปนี้ผมกล่าวคำว่าสวัสดีครับ